สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง Flower of Life วันนี้เราจะมาทำคลิป Random นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองเนาะ วันนี้เราจะมาทำในหัวข้อที่ว่าปาฏิหาริย์อันใดที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆในเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำใบ้กันก่อนเนาะว่าคนที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิป Random นี้เนาะ เขาจะมีคำใบ้และลักษณะตัวตนประมาณไหนเนาะขอบุญบารมีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ช่วยเปิดไพ่ให้ลูกทีค่ะ ขอลักษณะตัวตนแล้วก็คำใบ้ของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแรนดอมนี้หน่อยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่ง เก้าดาบ ใบที่สอง สามถ้วยใบที่สาม The Wheel of Fortune ใบที่สี่ เจ็ดไม้ ใบที่ห้า สามดาบเนาะ ใต้สำรับเป็น แปดดาบ คำใบ้ที่หนึ่ง เขามีความเครียดกังวล นอนไม่หลับ แล้วก็เป็นเฉพาะในเวลาที่ตอนกลางคืนสอง เขาเป็นคนที่ชอบสังสรรค์ ชอบปาร์ตี้ ชอบเที่ยว ชอบดื่ม คำใบ้ที่สาม เขามีความเกี่ยวข้องกับเรื่อง อ่า รักสามเศร้าเราสามคน Third Party คำใบ้ที่สี่ เขามีความเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำใบ้ที่ห้า เขาทำงานหนักในความสัมพันธ์ คำใบ้ที่หก เขายังไม่สามารถจัดการอุปสรรคปัญหาหรือสิ่งที่เขาพบเจอ ให้ ให้มันคลี่คลายลง อันนี้คือสิ่งที่เราจะบอกใบ้จากหน้าไพ่เนาะ เดี๋ยวเรามาเข้าคำถามเลยเนาะว่า ปาฏิหาริย์อันใดที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆในเร็วๆนี้นะคะ ขอบุญบารมีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ช่วยเปิดไพ่ให้ลูกด้วยค่ะ ปาฏิหาริย์อันใดที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆในเร็วๆนี้ค่ะ สามเหรียญ เจ็ดเหรียญ สามดาบ ไพ่พิเศษเนาะ The Wheel of Fortune ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ สามดาบก็ขึ้นมาอีกแล้ว เจ็ดถ้วย แฮงแมน ห้าถ้วย The Lover สิบดาบ ได้สำรับเป็น The Star ว้าวว้าวว้าว จากหน้าไพ่ที่ดูเนาะ เหมือนเพื่อนๆจะต้องมีการ พูดคุยหรือจะต้องมีการเลือกหรือตัดสินใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ นี้เนาะ แต่เพื่อนๆรู้สึกมีความกังวลมีความคิดมาก รู้สึกนิ่งกับความสัมพันธ์ คือไม่รู้ว่าสถานการณ์ ถ้าเลือกแล้วมันจะเป็นไปในรูปแบบไหน หรือถ้าไม่เลือกมันจะเป็นไปในทิศทางใด เพราะว่าเพื่อนๆเคยมีความรู้สึกเจ็บปวด กับความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องความรักสามเศร้า มือที่สาม กับความรักเก่าๆที่เพื่อนๆยังมีความรู้สึกเจ็บปวด แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะลืมอดีตได้เนาะ ทีนี้ปาฏิหาริย์ใดที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆในเร็วๆนี้เนาะ คือโชคชะตานำพาให้เพื่อนๆได้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่อมอบความสุขให้กับเพื่อนๆ แล้วก็มอบความรักครั้งใหม่ให้กับเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู กันต่อเนาะว่า ปาฏิหาริย์อันใดจะเข้ามาหาเพื่อนๆอีก ปาฏิหาริย์อันใดที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆในเร็วๆนี้อีกคะ ใบแรกได้ The Fool การเริ่มต้นใหม่เนาะ ใบที่สอง The Empress ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ในทุกๆด้านเลยนะ อยากมีบุตรก็จะได้บุตร The Sun นี่ความสดใส ความสดใสความร่าเริง ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง ความรักความสัมพันธ์ เป็นรักที่ดี รักกันไปแบบยาวๆเลย ไปต่อไปเนาะ อ่า ห้าดาบ อุปสรรค อุปสรรค ปัญหาต่างๆที่พบเจอมา หรือเรื่องที่มันขัดแย้งเนาะ มันจะจบลงเนาะ แล้วเรามาดูกันสิ มีอะไรอีก เพื่อนๆจะได้ความรักความมั่นคง ทางความรู้สึก มีรักที่มั่นคง เขาคนนั้นจะมามอบความรักความมั่นคงให้กับเพื่อนๆเนาะ The Emperor มันจะกลายเป็นครอบครัว ที่อุดมสมบูรณ์พูนสุข มี มีความเป็นครอบครัว มีพ่อ มีแม่ สามารถ เอ่อ ลงหลักปักฐานถึงขั้นขอแต่งงานได้เลยนะ เพื่อนๆ ความรักครั้งนี้ เขาคนนี้มีพลังงาน อ่า มีพลังงานที่มีความเป็นผู้ชาย ค่อนข้างสูงพอสมควรเนาะ เพราะเขามีพลังงาน อ่า การเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะ อาจจะมีบุ- บุคลิกของเขาอะเนาะ เป็นคนใจร้อน แล้วก็ อ่า เป็นคนที่มีอายุเยอะ เยอะ ห้าปี สิบปี ค่อนข้างได้ เป็นคนที่ชอบใส่สูทผูกไท หรือทำงานเกี่ยวกับข้าราชการ พวกทหารอัยการ เกี่ยวกับศาล ความยุติธรรม หรือถ้าไม่ใช่ก็ทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็นที่เกี่ยว เอ่อ ใส่สูทผูกไทอะเนาะ แต่เป็นคนที่มีอายุเยอะแน่นอน พลังงานของเขาเนาะ กับความรักครั้งนี้ เป็นคนที่มีความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเอง เป็นคนที่รักตัวเองเป็น แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะ มีคนเข้าหาเขาเยอะ ลักษณะของเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนด้วยนะ ชอบ ชอบช่วยเหลือคน ชอบ เอ่อ ให้คำปรึกษาคำแนะนำกับผู้คน อดีตเขาเคยแต่งงานมาแล้ว มีครอบครัวมาแล้ว แต่ แต่ตอนนี้คือเลิกลากันไปแล้วเนาะ จาก จากที่ดูพลังงาน คือไพ่ใบเนี้ย ถ้ามองในอีกมุมมองหนึ่ง คือเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว แต่พอมาเจอไพ่ The Hierophant เนาะ คือพลังงานของเขาอะ เป็นคนที่เคยแต่งงานไปแล้ว อืม หมายถึงเขาอาจจะหย่าร้างแล้ว ตอนนี้เป็นโสด พลังงานของเขาอะ เขาคนนี้ทำงานเก่งด้วยนะ เป็นคนชอบ ชอบท่องเที่ยวชอบเดินทาง มี passion ในการทำงาน เป็นคนทางไกลได้ เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ มีความมั่นคง ในหน้าที่การงาน แล้วยังไงอีก อืม The Death แปด แปดไม้ ว้าว The World อืม ไพ่ปิดท้าย คือเนาะเพื่อนๆก็อาจจะได้เริ่มต้นใหม่แหละ และเขาก็จะมาแบบปุบปับฉับพลันด้วย เขาคนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จใน ในหน้าที่การงานการเงินความ ความทางความรู้สึกอะ เขาประสบความสำเร็จนะ ในทุกๆด้านเลย เขาก็จะมามอบโอกาสจะมาคอมพิตมิตเมนต์ให้กับเพื่อนๆ มาสานสัมพันธ์ อาจจะมาขอแต่งงานด้วย เป็นคนทางไกลนะ เป็นคนทางทางไกล ต่างจังหวัด ต่างประเทศ ต่างภาษา เป็นคนต่างเชื้อชาติก็ได้ เขาจะมาชัดเจนมาขอ ขอความชัดเจนกับเพื่อนๆ ถึงขั้นขอแต่งงานเลยนะ พลังงานของเขาเนาะ ปาฏิหาริย์ใดที่จะเข้ามาหาเพื่อนๆในเร็วๆนี้ ก็คือความรักความสัมพันธ์กับรักครั้งใหม่ที่มันสามารถไปต่อได้แบบ เอ่อ เชื่อถือได้ เขาอยากจะมาชัดเจนกับเพื่อนๆ มาขอโอกาส สานสัมพันธ์ความรักกับเพื่อนๆ ถึงขั้นขอแต่งงานเลยนะ ปาฏิหาริย์เพื่อนๆในวันนี้คือแบบ ว้าวมากอะ่ะ เขาจะมาแบบปุบปับฉับพลันเลยนะ มาแบบรวดเร็วเลย เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle Card หน่อยเนาะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมกับปาฏิหาริย์ครั้งนี้กับเพื่อนๆหน่อยเนาะ ใบแรกนะคะ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่เนาะ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำว่าให้ให้เพื่อนๆนะ เคลียร์พลังงานอะไรที่มันไม่ดี พลังงานส่วนเกินหรือพลังงานที่มันลบๆอะ เคลียร์พลังงานออกไปเนาะ เพื่อเปิดรับ ปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมอบให้เนาะ แค่คุณ เชื่อมั่นศรัทธา มีความกล้าหาญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่ามันสามารถพัฒนาไปในขั้นระยะยาวได้ มันน่าเชื่อถือได้ นี่คือคำ คำ คำ อันนี้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาขอดูไพ่ Oracle Card อีกชุดหนึ่งเนาะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม อันนี้ขอสองใบเนาะ ใบแรก จงเต็มใจที่จะแสดงความรักเพื่อรับความรักครั้งใหม่เนาะ ใบที่สอง ความรักนั้นอดทนและใจดีเสมอ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกว่าความรักอะมันก็ต้องมีบ้างเนาะ มันก็ต้องมี มีดี มีไม่ดีบ้าง อันนี้ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีเสมอไป ความรักดีๆมันก็มีเหมือนกัน อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะให้คุณน่ะเปิดรับโอกาส รับปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ที่จะเกิดกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ คลิป Random อี พี ที่สอง เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย